ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่างบ้านๆนะครับ ช่างทูนวินเทจนะครับก็วันนี้นะครับเรามีในส่วน ของงานซ่อมนะครับมา แชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นในส่วนของนะครับเพื่อนๆทางด้านแฟนเพจนะครับหรือว่าเพื่อน ใน Facebook นะครับส่งงานมานะครับก็เป็นใครนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆไปชมภาพนะครับ ไปครับไปนะครับไป
สวัสดีครับช่างทูนผมบุญเหลือของเหล็กสระแก้วนะ มีเรื่องรบกวนช่างทูนหน่อย ฝากดูแลหินเจีย7 นิ้วกับสว่านบอสหน่อยนะครับ หัวมันรูด ยังมีอีกหลายชิ้นนะยังไม่ส่งช่างทูนเลย อีกประมาณสัก4 ชิ้นน่ะ แต่อันนี้มันรีบใช้ก็เลยส่งช่างทูนก่อน ยังเหลือตู้เวลโปร250แล้วก็ สว่าน3ระบบของฮุนได แล้วก็ หินเจีย7 นิ้วของ ฮิตาชิยังไม่ส่ง ทุ่นไหม ส่วนที่ผมส่งไปนี่ช่างทูนก็ดูให้หน่อยนะครับถ้าพอซ่อมได้ก็ดูแลให้หน่อย ขอบคุณนะครับ
ครับก็มาถึงแล้วนะครับกับ นะครับ หินเจียนะครับ7 นิ้วดีวอนนะครับแล้วก็สว่าน โรตารี่นะครับตัวรุ่นถอดหัวไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า อาการเป็นแบบไหนนะครับและเดี๋ยวเราไปช่วยกันซ่อมนะครับก็ถึงแล้วนะครับกับของคุณพี่นะครับ บุญเหลือนะครับโครงหลังคาเหล็กสระแก้วนะครับเดี๋ยวเรา จะจัดการให้นะครับเนาะ
ทองแดงมาคุยอะไรวะเนี่ย
เอาละนะครับก็สำหรับ หินเจียในส่วนของดีวอนนะครับสำหรับ บูทแกนเพลานะครับแตกมานะครับเราก็ เปลี่ยนใหม่ให้นะครับเปลี่ยนใหม่ให้ ตัวนี้นะครับตัวนี้ที่แตกมานะครับ เราก็พอมีอะไรนะครับพอมีอะไรนะครับก็ เปลี่ยนแกนเพลาให้นะครับแล้วก็ใช้เฟืองชุดเดิม นะครับใช้เฟืองชุดเดิม เอาละนะครับก็ ให้จบไปเป็นงานๆนะครับเนาะแล้วเดี๋ยวก็จะไปต่อกันที่สว่านครับ เอาละนะครับก็ในส่วนของนะครับหินเจีย7 นิ้วดีวอนนะครับเราก็ เปลี่ยนแกนเพลาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็ต้องบอกว่า ได้เหงื่อกันพอสมควรนะครับเนาะ <laughs> ได้เหงื่อเลยนะครับกับเปลี่ยนแกนนะครับต้องฉุดกระชากลากตบกันพักใหญ่นะครับ เอาละนะครับสำเร็จแล้วนะครับก็อุปสรรคต้องมีมั่งนะครับการทำงานเป็นเรื่องธรรมดา นะครับเนาะ อุปสรรคเป็นเรื่องธรรมดานะครับถ้าไม่เจออุปสรรคเราก็ ไม่แข็งแกร่งนะครับเนาะ แต่อุปสรรคเยอะไปมันก็ไม่ไหวนะบางที <laughs> เอานะครับอ่ะสู้ๆนะครับทุกคนนะครับเรา ฝ่าฟันอุปสรรคแล้วนะครับก็จะเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับ เอาเดี๋ยวประกอบเสร็จเลยนะครับแล้ว
Okay.
เดี๋ยวเราจะทำสว่านกันต่อเลยนะครับ ก็ลูกค้ารีบนะครับส่งมาเราก็จัดให้เลยจัดเสร็จก็ส่งกลับเลยนะครับไม่รอแล้วนะครับเพราะว่า ปากท้องนะครับไม่รอใครนะครับปากท้องร้องทุกวันเลย นะครับ ครับตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะเทสนะครับก็ ประกอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก่อนเราจะเทสนะครับก็มาดูนะครับตรงนี้นะครับแน่นนะครับ ไม่โยกขึ้นโยกลงนะครับต้องไม่ซ้ายไม่ขวานะครับ test นะครับ test เป็นอันปิด job นะครับกับ7 นิ้วนะครับดีวอนนะครับเดี๋ยวเราไปสว่านกันต่อเลย ครับก็ อย่างที่บอกนะครับเรามาต่อกันที่สว่านเลยนะครับกับอาการนะครับที่ พูดคุยกันนะครับก็เป็นในส่วนของ นะครับจับดอกไม่อยู่ลองเลยนะครับลองเจาะกระแทกครับลองเจาะกระแทก แยกลองแยกแยกแยก ไม่ลูกค้ามานะครับเมื่อกี้ ของ พี่เขาบอกมานะครับว่ามัน เหมือนล็อกดอกไม่อยู่นะครับใช้แล้วดอกหลุดนะครับเหมือนเขี้ยว ตัวจับดอกข้างในนะครับ อาจจะสึกนะครับเดี๋ยวเราถอดกันดูนะครับเนาะ เดี๋ยวลองถอดกันดูนะครับเดี๋ยวลองถอดกันดูเนี่ยถอดหัวได้ถอดหัวไม่ได้ ส่วนของตัวนี้ก็เป็นในส่วนของรุ่นตัวถอดหัวไม่ได้นะครับเนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆแกะกิ๊บกันออกนะครับแล้วก็เดี๋ยว แกะ เจ้าตัว ชุดบนนะครับชุดบนนะครับกระบอกชุดบน มาดูนะครับว่า ไอตัวแกนนะครับเขี้ยวนะครับเขี้ยวสำหรับล็อกดอกนะครับอาจจะสึกหรือว่า หมดนะครับเดี๋ยวเราลองดู ก็ไล่แกะกิ๊บนะครับแล้วก็เราละดูก่อนนะครับว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนนะครับก็ สังเกตให้ดีครับ ลูกปืนนะครับก็ ใจเย็นนิดนึงนะครับเนาะเดี๋ยวลูกปืนหายนะครับอะไรอยู่ท่าไหนนะครับนี่ จัดเรียงไว้นะครับ เดี๋ยวต้องเอา ลูกปืน4เม็ดนี่ออกนะครับ เดี๋ยวเราดึงออกดู ถ้าสกปรกมากนะครับเอาโซเนกฉีดก่อนเนาะ เดี๋ยวเขาจะได้หลวมเดี๋ยวเอาโซเนกฉีดก่อน เราก็นะครับค่อยๆเอาลูกปืน บริเวณนี้ออกนะครับ สองลูกแล้วนะครับสองลูกแล้ว เดี๋ยวนะครับมันอยู่ใน ระบบนี่เราปรับมานี่ก่อนนะครับ หมุนได้แล้วตอนนี้ ครบแล้วนะครับ4ลูกนะครับ ต่อไปแล้วก็ดึงออกมานะครับมาดูดูนะครับ แหมลูกกระทุ้งก็ต้องบอกว่า ยังดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้มาดู
เที่ยงหมด
เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับเนาะเดี๋ยวเอาตัวดีกับตัวเสียให้ดูนะครับว่า เขาเสียหายตรงไหนนะครับถึงจับดอกไม่อยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับตรงนี้รู้สึกว่ามองไม่เห็นตั้งหน่อย นี่นะครับเนาะของเก่านะครับเขี้ยวไม่มีนะครับเขี้ยวสึกหมด ของเก่านะครับเขี้ยวไม่มีนะครับเขี้ยวสึกหมดแล้วนะครับ ถ้าเรามองไม่เห็นก็เอาไขควงแหย่นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าไม่สะดุดก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ตัวดีนะครับตัวดี แหมมันในรูนะครับเนาะมองไม่ค่อยเห็นเนี่ย นะครับเนี่ยเราแหย่ยังได้ยินมีไขควงสะดุดนะครับไขควงสะดุด ก็คือนะครับเขี้ยวนะครับตัวเขี้ยว ตัวเขี้ยวที่เขาสำหรับบังคับดอกนะครับตัวนี้หมดนะครับตัวนี้ นะครับเราก็หาใส่ให้นะครับเป็นมือสองนะครับมือสอง ตัวแท้ด้วยนะครับแท้ด้วยเอาละ นะครับเดี๋ยวเราไปใส่กันหลังจากที่เรานะครับ ได้ หาตัวใหม่มานะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับเราก็สังเกตนะครับให้มี ตรงลูกปืนนะครับตรงลูกปืน นะครับลูกตรงร่องลูกปืนให้ตรงกันนะครับร่องลูกปืนให้ตรงกัน4ลูก เราก็ใส่กลับไปเลยครับ พลิกเอาหน่อยนะครับพลิกนิดนึง เอาละนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยน ชุดบนนะครับกับตัว ล็อกดอกนะครับก็ไหนลองขยับดอกลองขยับลองขยับกัน บิดซ้ายบิดขวาดูนะครับลองบิดดูดิ นะครับ หมุนบิดนะครับ test จริงนะครับเดี๋ยวเราลองไป test ไฟดู ดอก จะหลุดก็หลุดตอนแยกนะครับเนาะเวลาแยกแล้วดอกหลุดออกเลยบ้องเลย เอาละนะครับใช้ได้แล้วนะครับแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณพี่ บุญเหลือนะครับโครงหลังคาเหล็กสระแก้วนะครับ ที่ ส่งเครื่องมือมาซ่อมกับทางร้านของช่างทูนวินเทจนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ มีเครื่องมือนะครับที่เสียนะครับหรือว่าอยากจะซ่อม นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของอะไหล่นะครับก็ inbox นะครับมาสอบถามกับผมได้นะครับ เบอร์โทร 0852881466 นะครับกับ งานซ่อมเครื่องมือช่างนะครับก็ในส่วนของนะครับ เพื่อนๆนะครับที่อยู่ใกล้ๆนะครับบริเวณจังหวัดสระแก้วนะครับที่จะติดต่อนะครับงานทางด้านเกี่ยวกับงานเหล็กนะครับโครงหลังคาเหล็กสระแก้วนะครับก็ติดต่อสอบถามได้กับคุณพี่ บุญเหลือโครงหลังคาเหล็กได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมีเบอร์นะครับไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแล้ว ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มี เครื่องมือช่างเสียนะครับแล้ว ทำงานประเภทไหนอยู่นะครับอยากจะให้ผมนะครับ เรียกว่าง่ายๆก็คือนะครับเรา มาช่วยกันนะครับเนาะสำหรับเพจผมก็ไม่ได้เป็นเพจที่โตอะไรนะครับเนาะเป็นช่องเล็กๆนะครับเป็นช่อง สำหรับงานช่างบ้านๆนะครับก็เราก็ช่วยกันไปนะครับถ้าสำหรับเพื่อนๆอยากจะให้ผมนะครับไป รีวิวนะครับหรือว่า เป็นในส่วนของที่งานที่เพื่อนๆทำอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในสาขาอาชีพใดนะครับที่มีเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ อยากจะให้ผมนะครับรีวิวหรือว่าจะส่งเป็นรูปเป็น ในส่วนของงานที่ทำอยู่นะครับให้ผมได้เป็นกระบอกเสียงเล็กๆนะครับได้ แชร์ประสบการณ์หรือว่า ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับเพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับให้ งานของเพื่อนๆนั้นได้ เพิ่มนะครับเพิ่มยอดขายหรือว่าเพิ่ม ผู้ติดตามนะครับหรือว่ามีงานเข้ามาเพิ่มอีกนะครับก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับกับ คุณพี่บุญเหลือ โครงหลังคาเหล็กสระแก้วครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะส่งกลับไปให้เลยนะครับกับ หินเจียกับสว่านครับก็คลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประสบการณ์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับช่างทูนด้วยนะครับสวัสดีครับ